หน้าสามร้อยเก้าสิบห้าตั้งแต่สเจตติกาวากตสารโกวานัตถิโจลเกนะปาทาเป็นต้นไป ถ้าไม่มีเสื่ออ่อนหรือเสื่อลำแพนพึงเอาผ้าพันเท้าวงเล็บเตียงและต่างเสียเมื่อผ้านั้นไม่มีแม้ใบไม้ก็ควรลาดและเป็นทุกกฎแก่ภิกษุผู้ไม่ลาดอะไรอะไรเลยวางลงไปก็ถ้าว่าภิกษุผู้เจ้าถิ่นในอาวาสนั้นวางบนพื้นแม้ลาดแล้วแต่ใช้สอยทั้งที่มีเท้ามิได้ล้างจะใช้สอยอย่างนั้นบ้างก็ควร ข้อว่านะภิกขเวปริกรรมกตาพิติมีความว่าฝาที่ทาขาวหรือฝาที่ทำจิตรกรรมก็ตามไม่ควรพิงและจะไม่ควรพิงแต่ฝาอย่างเดียวเท่านั้นหาไม่ได้แม้ประตูก็ดีหน้าต่างก็ดีพนักพิงก็ดีเสาศิลาก็ดีเสาไม้ก็ดีภิกษุไม่รองด้วยจีวรหรือของบางอย่างแล้วย่อมไม่ได้เพื่อจะพิงเหมือนกันข้อว่าโทตปาทกามีความว่า ภิกษุเป็นผู้มีเท้าล้างแล้วย่อมรังเกียจที่จะนอนในที่ซึ่งจะพึงเหยียดด้วยเท้าที่ล้างแล้ว ปาทาว่าโทตปาทะเกบ้างก็มีคำว่าโทตปาทะเกนั้นเป็นชื่อของที่จะพึงเหยียดด้วยเท้าที่ล้างแล้วข้อว่าปัจจัตถริตวามีความว่าพื้นที่โบกฉาบก็ดีเสนาสนะมีเครื่องรองพื้นก็ดีเตียงต่างของสงฆ์ก็ดีต้องเอาเครื่องลาดของตนลาดรองเสียก่อนจึงค่อยนอนถ้าแม้เมื่อภิกษุกำลังหลับเครื่องปูลาดถลกเลิกไปอวัยวะแห่งสรีระบางส่วนถูกเตียงหรือต่างเข้าเป็นอาบัติเหมือนกันแต่เมื่อขนถูกเป็นอาบัติตามจำนวนขนแม้เมื่อพิงด้วยมุ้งใช้สอยเป็นใหญ่ก็มีในเหมือนกันแต่จะถูกหรือเหยียบด้วยฝ่ามือฝ่าเท้าควรอยู่เตียงต่างกระทบกายของภิกษุผู้กำลังขนไปไม่เป็นอาบัติข้อว่านสกโกนติสังฆภัตตังกาตุงมีความว่าก็แลชนทั้งหลายไม่สามารถทำภัตเพื่อสงฆ์ทั้งมวลได้วินิจฉัยในคำว่าอิจฉันติอุเทสภัตตังเป็นต้นพึงทราบดังนี้